มาเจมจะมาสุ่มทางด้านของ skin ที่หายากที่สุดอยู่ดีมาเปิดขายในสุ่มและถูกมากมีคนบอกมา นั่นก็คือนี่ครับผม skin Elsu ทูคือเจมรอมันคือนานมากเลยนะฝ่าจะมา แล้วมาในแบบเนี่ยสุ่มอันเนี้ยเนี่ยมี skin ทูอยู่ในนี่ครับผมตาลเชิญแล้วก็นี่ไหนวะนี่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  skin นี่ Elsu
You better.
คือเจมต้องการ Elsu ตัวเดียวคือไอดีเจมเนี่ยขาดอยู่สามตัวนะผมนั่นคือไซริก้า ที่เป็น skin นมเปรี้ยวแล้วก็ไบค์ skin อะไรสักอย่างหนึ่งนะผม สีเขียวๆน่าใช่ปะ นั่นแหละมาเดี๋ยวเจมไม่มาสุ่มนะนี่ซึ่งมันต้องใช้ทั้งหมดสิบสามอันหูใช้น้อยมากเลยนะ อุ้ย skin skin นี้คือหายากมากๆเลยอยู่ดีมาขายแบบนี้ก็หวานดิเข้าปาก เข้าปากช่างดิ อุ้ยให้เขียนเหรอวาดรูปดาวไปแล้วกันปั๊บทีเดียวไปโชว์ อย่าบอกนะ เฮ้ย เชี่ย จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ยเฮ้ย บ้าปะเนี่ย รูปดาวห้าแฉกกูทีเดียวได้เลยเหรอ ไม่เกลือนะร้อยยี่สิบห้าคูปองได้เลย skin ที่เจมแบบตามหามานานคือเจมแบบให้เพื่อนที่แบบว่าทำงานอยู่ศูนย์โทรศัพท์หาก็หาไม่ได้นะ skin เนี้ย
The spirits of my ancestors guide me.
มาแล้วเอล ซู skin เทพทูเขาเรียกว่า skin เทพทูเดี๋ยวเจมจะมารีวิวให้ดูแล้วกันเพิ่งลงคลิป Elsu ป่า no scope ไป เจมก็จะรีวิว Elsu ป่า skin ที่หายากที่สุด กับได้ง่ายที่สุดเอางงดิเจมรอมานานมากเลยนะตัวเนี้ยคือแบบมันมีมานานแล้วแต่ว่า มันหายากจริงๆครับผม ไปเดี๋ยวก็จะไปดูในเกมนะผมว่า skill มันแตกต่างหรือเปลี่ยนอะไรบ้าง รับไปชมกันเลยครับผมมามันต้องมาเจอ Elsu ที่ถูกที่สุดในปัตตภีหน่อย
Your scalp is mine.
อ้าว ไอ้ไงคุณน้ำพี่ ต้องต้องต้องไปหามหน่อย
แคนระวังนะ ดูดูมีหน้าก่อน
Well,
โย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 
a hundred shots,
ดูดเลือด
a hundred hits.
ไม่ฟิกไม่ฟิก
เอ๊ะมันนี่แล้ว แคนแคนเห็นเปล่า
เจ็ด มันไล่ อ้าวติด
ของพันพันเพื่อน
อีกแค่
โอ้โห
สวยสวยสวย
มีมีฟิกอยู่อ่ะมีฟิกอยู่
โป้หายนะลิโป้หายนะ
แม่งหลุดระยะผม
Your scalp is mine.
ใจ เฮ้ยเรา
ไปเลยไปเลยไปเลย
ได้อยู่แปลว่า ก็ได้อยู่อ่ะ
เล็ก
No one trespasses unpunished.
ต่อไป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  ออกมาเยอะอีกตัว
มาแน่
ทำกันก่อน
โดนดิเอ็น
An enemy has been defeated.
สงสัยได้แต่คิดแล้วก็สงสัย
เก็บตัวหนึ่งเก็บ
แกช่วยแกช่วยเคลียร์
เอาบัตรมาว่ะบัตรมาว่ะ
ไปดิ
ปล่อยเลย
โอ้ยป้อมมันยิงคลิปแรงจังวะ
ปิดแล้ว
ไปแล้ว
มันเอา
โอ้ย
An ally has been defeated.
โอ้ โดนเป็นกบบัส
งั้นถอยปล่อยไป
ลิโป้
รอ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 
หายด้วยนะ
เฮ้ย
รอผมเกิด รอผมเกิดอีกประมาณชั่วโมงอะไม่ต้องรีบ
มังกรมังกรมังกรมันมันเอาดาวเข้ามา
เกิดก่อน
เจ็บ
เคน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 มาเอามา
เจ็บ เฮ้ยมันโดนไปสองนัดแล้วตัวอะไรไม่รู้
ก่อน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 
Lining up the perfect shot.
แล่นไปแล่นไป
Ready and waiting.
ระวังมันบินนะบินแล้วว่ะ
เฮ้ยลากออกมาหน่อยดิ
เรื่องนะ
ลากมาหน่อยสวยละ
เครื่องแล้ว
โอ้หน้าลากมาว่ะ
An enemy has been defeated.
ไปอยู่
เฮ้ยหลังเข้ามาอีก
Been defeated.
โอ้ไม่โดนเลยว่ะไอ้เหี้ยเซ็งว่ะ
An ally has been defeated. Double kill.
มันดี
An ally has been defeated.
มันดี
You have defeated an enemy.
โอ้โหหมดว่ะกูดาวหมด
กดโป้มา
กดตัวอาร์
ตัวอาเป็นลูกกระสุนก่อน
<laughs> reload อ่ะกระสุนหมด ผมซูมไปแล้วว่ะได้แค่นั้นว่ะ
ไปเลยฟาร์มต่อเรา
Eye of the Falcon.
ทันอยู่นะ
กลาง เตะอยู่กลางเตะอยู่กลาง
มาด้วย
A hundred shots.
ขึ้นบนหมดเลย
A hundred hits.
ไอ้ข้างล่างผมไปอยู่
เออโอ้โหเจ็บขาป้อมจะบ้าเลย
รวมไปสองสวย
เจ็บเอ้ยไม่ตายได้ไง
ลิโป้ขึ้นไปแล้วนะ
ไปบัสมาบัสมา
ไปดักลิโป้ตรงกลางได้นะ ถ้ามันไม่ขึ้นเอ้ยผมว่าไม่ขึ้นมันจะรอเคลียร์คลิปกลาง
An enemy has been defeated.
รอมัน skill คือทัดดิ
รอมโดดก่อน
And gentle on the trigger.
เฮ้ยมันต้อง วิ่งกลับเลนต้องวิ่งกลับเลนชัวร์ เอาอ้าวโอ้โหเข้า เข้ามือเลยถ้าอย่างเงี้ยเข้ามือเลย
มังกรเกิดมังกรเกิดมังกรเกิด
หักห้องเลยเหรอวะ
เข้าข้อเลยอะ
เจระวังเจระวังเมดยังไม่
ได้ล่างอะเนี่ย
เมดไม่อยู่
น่าไปดันล่างคนหนึ่งว่ะ
An ally has been defeated.
ไปเลยดันล่างเลย
เมดอยู่กลาง
Spot.
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
อะไรเก็บให้ฟรีอยู่
Eye of the Falcon.
ไอเข็มลงมาหามึงเยอะ
ไอ้คลิป
เจนมันปิด
ไอ้คลิปได้
เจมันไปปิดมึงแล้วนะ
ไม่เห็นมันไม่เห็นผม
ได้ ตอดไอ้เหี้ยนี่ไปเรื่อยๆตอนไปเรื่อย
เฮ้ยบัตบัตไป
เดี๋ยวมันเข้ามาปิดอีก
ซาต้าอยู่บนซาต้าอยู่บน
พี่เอาระวัง
รวบแล้ว
ๆไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
เฮ้ยมาปิดห้าปิดห้าดิปิดห้าดิปิดห้า
อะไรไม่ได้ มันทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน
มานะมานะกลาง
ไหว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 
ล้างแล้วกูล้างแล้วนะกูล้างแล้วโอเคสวย
And gentle on the trigger.
Ultimate.
เอโอเล่นเอโออยู่เล่นช่วยโอหน่อย
เฮ้ยให้เตะตายให้ตาย
เอ้า
An enemy has been defeated.
โอเค ระวังเมดนะมันยังไม่ได้บิน
Ultimate.
สวยสวย
Double kill.
เฮียเตะแม่งยังมาเล่นกูไอ้สัตว์โดนปืนยิงเข้าไป
Well.
คุณยายตลาดมา
สลัดดิครับ
Your team has destroyed a tower.
เอ้ยถ้าปืนคาเฟ่ดี้ปืนใหญ่นี่ แล้วปืนไอ้ปืนอะ
No one trespasses unpunished.
เจมระวังมันบินนะ
เรียบร้อย
บินมันบิน
โอ้โหฟิกข้ามคือมาอีก โอ้โหมันยังไม่ได้ฟิกอีกเหรอวะไม่น่าเลยกู โอ้โหแล้วกูต้องระวังโคตรเยอะไอ้เชี่ยมันใส่ผมได้ทุกตัวเลยว่ะเฮ้ยแต่ดีหน่อยไอ้บัตบัตมันไม่ได้ออก
Well.
damage สุดนะบัตมันออกแทงด้วย
เอ้ยเฮียแตก
ไปกลางนะ
Your tower has been
เฮ้ย
ได้ได้
destroyed.
มามาจับกลางจับกลาง
ได้ได้
แม่กูกลับ
จับกลาง
แพ้แล้วแพ้แล้ว
Enemy has been defeated.
สวยสวยเฮ้ยหลังเข้าเอาดิเอาดิตัวเดียว ตีป้อมเคนเคนเคนตีป้อมก่อน
มีล้างอยู่ยังมีล้างอยู่ยังมีล้างอยู่
You have defeated an
กูไม่ได้อยู่
ล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว
Team has
อ่าแล้วกูคน
แค่เตะ
destroyed a tower.
เดียวถ้างั้นอะ
แม่ง
Primed and ready.
อย่าหลัง
Double kill.
ไล่มันออกไปแค่คน
เออ ระวังเมดเมด
Your team has destroyed a tower.
กลับไปกันล่างนะ
อืมอืม
ทางนี้ผมร่ำรวยละ
ได้ดาร์กไหม
ผมร่ำรวยแล้วผมเป็นเจ้าสัวละ ผมเป็นเจ้าสัวเจมส์ละไม่ใช่เจ้าสัว
Steady hand
เจระวัง
and gentle on the trigger.
เดียวหงายท้อง
เฮ้ยดักได้เนี่ยตรงเลสตรงเลสตรงเลสโอ้โหพี่แอลมันเห็นแล้วละ มันต้องมาบนอะ
เพื่อนแก
อืมอ่า
อุ้ย
ตกเครื่องเตะสัตว์
ลั่นว่ะ
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยเอาแม่งดีเฮียเนี่ยตัวเดียวเนี่ย
Destroyed a tower.
พี่แอลถ้ารวบโดนนะ
ล้างล้าง
จะตายหมดเลยจะตายทุกตัวจะตายทุกตัวถอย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 
มันล้าง
อ่ะ
ผมเจ็บ เฮ้ยพี่พี่โอ
No one trespasses unpunished.
An enemy
แช่แล้วแช่แล้ว
โอ้ทีเดียวเคนเออสวยโอ้ถอยเลยถอยเลยเคน
Enemy
เคนเรียบร้อย
เจ็บเจ็บ
ซาต้าไม่ตายกูจะซูมแล้วแม่งเสือกฟิกข้ามไปฝั่งนู้น
มันมีบินอ่ะมึงต้องถอยแล้ว
Your tower has been destroyed.
มึงต้องกลัวมั้ย ยืน
เคลียร์ creep แล้วเคลียร์ creep แล้วเฮ้ยมันโยนนะเนี่ยผมยิงอยู่ผมยิงอยู่
An ally has been defeated.
ดีก็
ตายเฮ้ยไม่ตายไม่ใช่นกทีเดียวแบบปิ่มอะแบบหายใจแผ่วอะ
You have defeated an enemy.
Lining up the perfect shot.
เฮ้ยมาเอาเอามังกรมังกรมังกรใจเย็นใจเย็นพี่เอา
เออไล่ไม่เฉย
ข้างบนต้องกันบนคนหนึ่งเคนเคนเคนบน ผมแรงสุดซอยแล้วผมสุดซอยแล้วกันกันให้ผมได้ยิงอ่ะอย่างเงี้ยก็จีจีแล้ว
เรามีฟิก
บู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 มันบูมันเกิด
เฮ้ยเฮ้ย
อาเตะเอา
ชัดโชว์แล้วชัดโชว์แล้ว
Gentle on the trigger.
แพ้
ฟิกฟิก
ปิดได้นะระวังเมนมา
ต้องมารับล่างนะ
เฮ้ยบัสบัสจับจับข้างล่างได้ปะ
เมนแล้วไอ้
เฮ้ยตาตายนกทีเดียวนกทีเดียวนกทีเดียวพี่แอลพี่แอลถอยมา
อยู่ค้ำให้อยู่ค้ำให้อยู่
นกจะตายนะนกจะตายนกจะตายจะตายเยอะจะตายเยอะ
Eye of the
An ally has been defeated.
เจ็บบัตโดนแล้ว กู
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
บัตรบัตรจะตายนั่นน่ะ
นกไม่เห็นว่ะนกไม่เห็นนกไม่เห็นไม่เห็นนก
Up the perfect shot.
เฮ้ยเอาไม่ได้บัสอยู่กับผมพี่ มันจะเอายังไงอะ
ไปไปไปโซนหน่อยได้ป่ะไปโซนไปโซนดักหน่อยป่ะมันมีฮายา
เฮ้ยมาดิมาดิมาดิ ดันดันมาดันมาเอาตรงกลางอะเฮ้ยเล่นได้นะตรงกลางเล่นได้
ระวัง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 
แพ้แล้ว
สวย
ไหวนะไหวไหวเลยไหวไหวเลย
On the trigger.
ไอ้นกอยู่ทางขวาอยู่ดูเอล
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เอ้ยมันมันอันติมันอันติแล้ว
ไล่ไล่สองตัวไปแล้วไล่ไปเลย ไปเอาดาร์กได้นะไม่ต้องรีบมันไปแล้วนี่
ผมมีเกิดผมมีเกิดเล่นหน่อย
Ultimate.
สวยสวย
ดาร์กได้
ดาร์ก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 สวยสวย
ดาร์กได้
Well.
เมื่อกี้นึกว่าจะวิ่งตามกันมาผมไล่ทันอยู่
ตาม
เอ้ยบัตรมันตามล่าง
เฮ้ยล่างคนนึงกลับเลยกลับเลยกลับไปล่างคนนึงฮัลโหลป้อมล่างเพื่อนเพื่อนเพื่อนรีบกูปะเนี่ย เฮ้ยเคนกลับหน่อยเคน
The first hunter.
กลับกลับกลับ
แช่แล้วแช่แล้ว
Shut down.
เอ็นปะเนี่ยเคลียร์ creep เคลียร์ creep
จบได้แล้ว
creep เคน
Your tower has been destroyed.
เออ ที่เหลือเล่นกลางดันดันมากลางมาเอากลางมาเอากลาง พี่โอระวังนะ
เออ
พี่โอพี่โอมาไอ้แค่นี้ไอ้แค่นี้โอพี่โอพี่โอพี่โอ
An enemy has been
เจ็บจะตาย
กำลังไป
defeated.
ตาย
เหี้ย
มาดิรู้จักกูป่ะปรับเจมโคมือในอ่ะ
มือนะ
รู้จักว่าเจมโคมือในอ่ะ
มีล้างอยู่มีล้างอยู่มีล้างอยู่
ผมยิงอยู่เจ็บเจ็บครึ่งหลอด
อ่า
ตายแล้วตายแล้ว
ล้าง
ห้านัดกูให้มึงห้านัด
ล้างแล้วล้างแล้ว
อ้าวมึงอ้าวไม่กันอ่ะกลัวตายไม่กลัวแพ้อ้าว
เมดเกิด
อ้าว อ้าวอ้าวมาดีกลัวตายไม่กลัวแพ้กลัวตายไม่กลัวแพ้เฮ้ยเหลือตัวอะไรวะ
เมดเกิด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 
นกเกิดนกเกิด
เมดเมด
ผมหลบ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 อ้าวแล้วกูหลบแล้วกูหลบแล้วกูตึกขึ้นมายิงอ่ะเข้าใจปะเข้าใจเฮ้ยข้าบ้านก็ดิ โอ้ยเคมตีป้อมอีกแล้ว
เจ้าปืนมันกลมันกลมันเข้าใจปะ
ไอ้เหี้ยหลบนกอย่างง่ายเลย Elsu มึงจะวิ่งวิ่งมามุดซะ
For the tribe.
เกือบแพ้
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเกือบผมยังไม่เห็นท่าว่าเราจะแพ้เลยโอ้โหร้องแพ้
กูปราบช้าจะ ปราบปราบ
มาเกี้ยแยะ
ฟาร์มไม่ไม่ได้ฟาร์มช้าแต่ไม่มีที่ให้ฟาร์ม